สวัสดีครับ ผมวิทยวัฒน์นะครับ รับซื้อกระเพาะปลานะครับ วันนี้มีโสมมาให้คุณลูกค้าดู สอง กล่องนะครับนะครับสองกล่องนี้เป็นตัวเลี้ยงนะครับนะ สังเกตตรงนี้นะครับ แบบนี้เป็นตัวเลี้ยงนะครับนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลี้ยงนะครับ กล่องที่หนึ่งจะสามสิบเส้นนะครับนะสามสิบเส้นหรือสามสิบหัวนะครับ ไม่ระบุปีนะครับนะนะครับ ส่วนกล่องที่สองเนี่ยยี่สิบเส้นนะครับ ไม่มีระบุปีเหมือนกันนะครับโสมรุ่นนี้จะไม่มีระบุปีนะครับ แต่จริงๆเนี่ยอาอายุเนี่ยจะอยู่ราวๆปี หนึ่งเก้าเจ็ด กว่านะครับ ประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ด กว่านะครับถ้าเกิดเป็นตัวเลี้ยงนะครับสามสิบหัว ทางร้านผมรับซื้อกล่องละ สี่หมื่น บาทนะครับ ตัวเลี้ยงนะครับนะ แบบนี้นะนะครับสามสิบหัวกล่องละ สี่หมื่น นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวเลี้ยงนะครับยี่สิบหัวนะครับ แบบนี้กล่องละ ห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้ามีโสมนะครับ ไม่กินแล้วนะครับ ไม่ใช้แล้วนะครับ ทางร้านผมบริการรับซื้อให้ถึงหน้าบ้านนะครับ หรือสามารถส่งไลน์มาประเมินราคาดูก่อนได้นะครับ กด add ไลน์นะครับ แอท ไซน์ วิทวัฒน์แปดแปดเก้าเก้านะครับ กด add ไลน์นะครับ แอท ไซน์ วิทวัฒน์แปดแปดเก้าเก้านะครับ ก็สามารถดูมุมบนขวาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ